สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สาวสกลคนบ้านๆผู้เก่ามาหาพ่อแม่พี่น้องแล้วเด้อจ้ะ มื้อนี้สาวสกลได้ของกินมาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าเนาะ สาวสกลได้ก๋วยเตี๋ยวจ้า เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย สาวสกลเฮ็ดเองเด้อ ซื้อเนื้อมาจ้ะ มาตุ๋น แล้วกะตุ๋นตั้งแต่เช้าเลย ตั้งแต่ 10 โมงเช้าไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้ว แล้วกะมานั่งตุ๋นเนื้อได้กินสุก บ่แม่นสุกแหม เปื่อยตอนแลงนี่แหละ หว่าง 4 โมงแลงนี่แหละ แล้วกะมีนี่นำ นี่ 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 ก๋วยเตี๋ยวพลาดไม่ได้เลย อร่อยที่สุดก็คือพริกเผาเนาะพี่น้อง สาวสกลจี่เองนำจ้ะ กระเทียมเจียว อันนี้ก็เจียวเอง เฮ็ดเองนะพี่น้อง โอ้ ทำเองหมดทุกอย่างจ้ะ ยกเว้นเส้นซื้อเขา ผักนี่ก็ของตัวเองจ้ะ ปลูกที่สวนครัวเนาะ ที่ไผเคยเบิ่งคลิปสาวสกลก็จะเห็นแหละว่าสาวสกลปลูกผักสวนครัวมีคะน้า มาเทน้ำเลยจ้ะ จะเอามาเทกินกับพี่กับน้องก็เลยบ่ได้ราดมา โอ้ นี่ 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 น้ำข้นๆเลยจ้ะ มาดู ว้าว น้ำหอมๆเลยจ้ะ หอมเนื้อเปื่อย เห็นเนื้ออยู่ มื้อน่ะไปแมคโครจ้ะ เห็นเนื้ออยู่แมคโคร โอ้ย ไขมันแทรกแบบหนาๆเลย สาวสกลก็เลย โอ้ย อยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเด้ว่ะ เฮ็ดกินก่อนนะ ก็เลย นี่แหละที่มา <laughs> นี่โรยกระเทียมเจียวหอมๆ ว้าว โอ้ ชูๆๆๆ ใส่หลายๆจ้ะ เฮาเฮ็ดเอง นี่ <laughs> เราทำเอง เราอยากใส่อะไรเราก็ใส่เนาะ เราไปซื้อเอานะ เขาใส่ให้เรานิดเดียวเอง แล้วก็ปรุงรสจ้ะ นี่ พริกป่น ใครกินเผ็ดก็ใส่เยอะๆนะ อื้อหือ น้ำตาล ว้าว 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 <laughs> มาจ้ะ บัดนี้ โคเล โคเลส่วนผสมทุกอย่าง เดี๋ยวเด้อ ขอออกก่อน อย่ามันคว่ำ ของแซ่บเด้ เส้นกะลวกมา เตรียมไว้แล้วมันก็จะแข็งๆจักหน่อยพี่น้อง ได้แล้วจ้ะ คนละให้มันเข้ากัน เส้นมันจะเกาะกันจักหน่อยเนาะ มันก็จะแข็งๆ โอ้ นี่ผักกินกับกะเด้อพี่น้อง ถั่วกะ คอส สลัดคอสเนาะ แซ่บๆจ้ะ ขอเอาไว้นี่แล้วกัน น้ำลายแตกอีกแล้ว <laughs> มาเด้อจ้ะ แซ่บๆกับสาวสกลเด้อ หอมกระเทียมเจียวอะ น้ำอร่อย น้ำนัวๆเลย เนื้อเปื่อยชิ้นใหญ่ๆเลยจ้ะ ขอเอายางมัดผมก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> ย้านผมลงน้ำก๋วยเตี๋ยว <laughs> มาบัดนี้ตั้งใจกินแล้วเด้อ อร่อยมาก หอมกระเทียมเจียวมาก เสียดายบ่มีกะปิเนาะ ตอนหาน่ะ ตอนเช็คเครื่องก็ถามอยู่ได้ เออ ลืมกะปิ เนื้อเปื่อยจ้ะ นี่เอ็นมัน เปื่อยๆ นุ่มๆ เลย คะน้ายอดอ่อนๆ เลยจ้ะ อร่อยมาก เนื้อชิ้นใหญ่ๆเลยจ้ะ พริกเผาหอมๆ หนีบก็ขาดแล้วจ้ะ มันเปื่อยโพด กัดหมากพริกเนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะน้ำหูน้ำตาไหลจักหน้อยเนาะ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ถ้าบ่เรียบร้อยเด้อ ผัดแฮงแซ่บได้ พริกก็ได้ กินหลายแล้วบ่แม่นว่าสิเผ็ดแล้วกินบ่ได้ บ่จ้ะ แฮงแซ่บ กินกับคะน้าอร่อยที่สุด อันนี้มันไหม้